Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือ Perfect Sight นะครับ Super Clear Vision แว่นสายตายาวปรับโฟกัสอัตโนมัติให้ครับ แปลว่าใส่แล้วเนี่ยชัดทุกกิจกรรมและชัดทุกการมองเห็นครับ
คุณผู้ชมที่สำคัญนะบอกเลยว่าใช้ได้กับทุกค่าสายตา เพราะว่าเราปรับโฟกัสอัตโนมัติ ใส่ติดหน้าไว้ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาถอดเข้าถอดออกไม่ต้องหาด้วยค่ะ
เราชอบอันนี้เพราะอะไรรู้มา เพราะว่าเราใส่เข้าไปป๊อปเนี่ยมันจะเข้ากับทุกรูปหน้า แล้วก็รู้สึกสบายเวลาสวมใส่ที่สำคัญคือชัดจริงๆ
แล้วคุณผู้ชมนะ ครั้งนี้นะมากับพร้อมกับความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้อย่างยาวนานคุ้มค่ะ
ผมมีชุดทดสอบแสงสีฟ้าด้วย เดี๋ยวขออนุญาตให้ฝ้ายช่วยหน่อย
ได้เลยค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมลองดูกระดาษแผ่นนี้
มา
ถ้าเกิดว่าแสงสีฟ้าผ่านเลนส์ที่อยู่ใน Perfect Sight แบบนี้
จ้ะ
ก็จะเป็นสีดำแปลว่าเขาไม่ได้ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าเลยนะ
ตัวเลนส์นะคะของ Perfect Sight ของเราเนี่ยสามารถกันหรือว่ากรอง UV ได้ 400 จริงไหม
อ่ะอยากรู้เหมือนกัน
มาดูตัวเลขกันชัดๆเลยนี่นะ เอาเลนส์เข้าไปในเครื่องเลยคุณผู้ชม การันตีได้ว่าของแท้แน่นอนค่ะ
ครับผมโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้มาแล้วนะครับ มองชัดๆ ราคาสุดปังมากับ Perfect Sight Super Clear Vision แว่นสายตายาวปรับโฟกัสอัตโนมัติแบบกรอบโค้ง 3 ชิ้น ปกติชิ้นละ 1,290 บาท เราแถมฟรีทันทีกับกรอบเหลี่ยมให้ไปเลยอีก 3 ชิ้น ปกติชิ้นละ 1,290 บาท เช่นกัน แต่ถ้าเกิดผู้ชมโทรเข้ามาทันเป็น 99 สายแรก รับฟรีไปกับซองหนังแถมแบบคละสีคละแบบไปให้สำหรับการใส่แว่นตาให้ไปถึง 6 ชิ้น มูลค่าชิ้นละ 290 บาท และยังไม่พอยังแถมเพิ่มเป็นกระเป๋าคาดอกอีก 1 ใบ แถมแบบคละแบบไปให้ด้วย อีกใบละ 490 บาทครับ ทั้งหมดนี้มูลค่ารวมอยู่ที่ 9,970 บาท แต่วันนี้ฟังไม่ผิดแน่นอน จ่ายจบครบราคาเดียวแบบสุดคุ้ม เพราะจ่ายเพียงแค่ 999 บาท ได้รับไปถึง 13 ชิ้นทั้งหมดนี้เลย เพียงโทรมาหาเราที่ 026669426 หรือ add ไลน์มาที่ @rabbitshopping หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านก็รอรับของได้เลย และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สวัสดีครับผู้ชมอยู่กับชัยและฝ้ายใน
สวัสดีค่ะ
Rabbit Shopping นะฮะวันนี้อยากจะบอกเลยฝ้ายพี่เตือนก่อนเลยนะ
ทำไมคะ
เธออย่าให้อายุเธอถึง 40 พูดเลย
อะไรนะ
เธอพยายามอย่าให้อายุเธอถึง 40
พี่มันจะพยายามได้ไงถึงวันหนึ่งมันก็ต้องถึง40อยู่ดีแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงไง
เธอระวังดีๆเพราะ 40 ป๊อปไปอ่านเจอมาว่าคนที่อายุเข้า 40 45 ขึ้นไปมีประสบการณ์คล้ายกันคือวันที่สายตาเปลี่ยนไม่รู้ตัวเองและทำให้สุขภาพสายตาเสียดังนั้นรู้จักวิธีป้องกันเอาไว้ก่อนเพื่อให้เรามีระยะอ่านที่ดีและรักษาสายตาจนถึงบั้นปลายชีวิตดีกว่าป่ะ
จริงคุณผู้ชมค่ะคือเรื่องเหล่านี้เนี่ยอย่ามองว่าเป็นเรื่องแค่เรื่องปกติทั่วไปคือวันหนึ่งเราต้องเจอนี่แหละแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าเรามีสายตาเพียงแค่คู่เดียวฉะนั้นอย่ามองข้ามในการที่จะดูแลหรือว่าป้องกันสายตาคู่นี้ของเราที่ใช้งานทุกวันอย่างหนักๆเนี่ยเพื่อให้สายตาของเราสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานค่ะ
จริง และนี่คือ Perfect Sight นะครับ Super Clear Vision แว่นสายตายาวปรับโฟกัสอัตโนมัติให้ครับแปลว่าใส่แล้วเนี่ยชัดทุกกิจกรรมและชัดทุกการมองเห็นครับ
คุณผู้ชมที่สำคัญนะบอกเลยว่าใช้ได้กับทุกค่าสายตาเพราะว่าเราปรับโฟกัสอัตโนมัติใส่ติดหน้าไว้ได้เลยไม่ต้องเสียเวลาถอดเข้าถอดออกไม่ต้องหาด้วยค่ะ
เราชอบอันนี้เพราะอะไรรู้มาเพราะว่าเราใส่เข้าไปป๊อปเนี่ยมันจะเข้ากับทุกรูปหน้าแล้วก็รู้สึกสบายเวลาสวมใส่ที่สำคัญคือชัดจริงๆ
แล้วคุณผู้ชมนะครั้งนี้นะมากับพร้อมกับความแข็งแรงทนทานใช้งานได้อย่างยาวนานคุ้มค่ะมา
คุณผู้ชมลองดูกระดาษแผ่นนี้ถ้าเกิดว่าแสงสีฟ้าผ่านเลนส์ที่อยู่ใน Perfect Sight แบบนี้
จ้ะ
ก็จะเป็นสีดำแปลว่าเขาไม่ได้ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าเลยนะ
แต่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าพอฝ้ายยิงแสงสีฟ้าเข้าไปปั๊บผ่านตัวเลนส์ของแว่นเรากระดาษไม่เปลี่ยนสียังคงมีความสีขาวเหมือนเดิมเห็นไหม่
อ่าฮะ ใช
แล้วแว่นตัวนี้เนี่ยสามารถกรองตัว UV ได้ถึง
โอ้โห
400 ฉะนั้นคุณผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีเครื่องที่จะมาวัดกันว่าตัวเลนส์นะคะของ Perfect Sight ของเราเนี่ยสามารถกันหรือว่ากรอง UV ได้ 400 จริงไหม
อ่ะอยากรู้เหมือนกัน
มาดูตัวเลขกันชัดๆเลยนี่นะเอาเลนส์เข้าไปในเครื่องเลยคุณผู้ชม
อือฮึ
นี่
เฮ้ย400เป๊ะเลยอ่ะ
เห็นปะลงปั๊บ
400เป๊ะเลย
ลงปั๊บขึ้นปุ๊บเลยลงปั๊บขึ้นปุ๊บแล้วว่าตัวเลขนี่คือ 400 จริงๆอ๋อ
400 อ่ะ นี่คือ
ฉะนั้น ตอบโจทย์จริงๆ
ประสิทธิภาพของ Perfect Sight เนอะ
ทั้งแสงสีฟ้านะคะทั้งตัวUV 400 สามารถกันได้จริงเห็นไหมอันนี้พอไม่มีแว่นใช่ไหมไม่มีแต่พอเราเอาตัวเลนมาวัดปั๊บคุณผู้ชมดูนะ
ไอที่ โอ้โห400จริงเลยอ่ะ
400 ชัดเจนมากเลยตัวเลขนี้การันตีได้ว่าของแท้แน่นอนค่ะ
ครับผมและนี่คือ Perfect Sight นะครับ Super Clear Vision แว่นสายตายาวปรับโฟกัสอัตโนมัติให้ครับแปลว่าใส่แล้วเนี่ยชัดทุกกิจกรรมและชัดทุกการมองเห็นครับ
คุณผู้ชมที่สำคัญนะบอกเลยว่าใช้ได้กับทุกค่าสายตาเพราะว่าเราปรับโฟกัสอัตโนมัติใส่ติดหน้าไว้ได้เลยไม่ต้องเสียเวลาถอดเข้าถอดออกไม่ต้องหาด้วยค่ะ
เราชอบอันนี้เพราะอะไรรู้มาเพราะว่าเราใส่เข้าไปป๊อปเนี่ยมันจะเข้ากับทุกรูปหน้าแล้วก็รู้สึกสบายเวลาสวมใส่ที่สำคัญคือชัดจริงๆ
แล้วคุณผู้ชมนะ ครั้งนี้นะมากับพร้อมกับความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้อย่างยาวนานคุ้มค่า
เดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีว่า
ค่ะ
ใช้ Perfect Sight ร่วมในการอ่านแล้วมันจะดีขึ้นยังไงขออนุญาตแบบนี้เลยท้ากันกลางรายการแบบนี้นะ
อันไหนมาดูซิ ค่ะ
1 2 3ตอนนี้อ่านไม่ออกเนาะดืบเห็นไหม
มา โอ้
รู้ยังว่าใช้ยังไง
เฮ้ย ก็แค่ใส่แว่นแค่นั้นแหละคุณผู้ชม
เห็นไหม
ก็จะเคลียร์ชัดทุกตัวอักษรเลยอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะดีขึ้นชีวิตมันดีขึ้น
อ๋อ อ๋อ
นะความใหญ่ความเคลียร์ความชัดเห็นไหมมันทำให้เราเนี่ยสบายใจในการที่จะหยิบใช้หยิบกิน
แล้วเลนส์เขาเป็นแบบกว้างอ่านทีเดียวครบจบเลย
สิ่งต่างๆใช่ ถูกต้องแล้วที่สำคัญคือยังป้องกันนะ
อ๋อ
UV 400 มาให้แล้วก็ยังป้องกันแสงสีฟ้าเพราะนี่คือความต่างจากแว่นทั่วๆไปที่คุณซื้อจากตลาดนัดทั่วๆไปนั่นเองนะฮะ
อืม แล้วย้ำนะคุณผู้ชมมาในวันนี้คุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมดเนี่ยแว่นของเรานะคะที่เป็นทรงโค้งเนี่ย3ชิ้นด้วยกันแล้วก็ทรงเหลี่ยมอีก3ชิ้นเฉพาะแว่นก็ได้ไป6ชิ้นแล้วยังไม่พอวันนี้เราแถมให้นะคะเป็นซองแว่นนะคะที่สามารถใส่ได้สวยๆแบบนี้เราขออนุญาตคละสีแล้วก็คละแบบกันให้คุณผู้ชมค่ะเอาไปอีก6ชิ้นและยังไม่หมดพี่ชัย
ใช่วันนี้คุณผู้ชมคะเผื่อว่าอยากจะพกพาเรื่องของ Perfect Sight เอาไปหลายอันหรือจะพกพาอย่างอื่นเพิ่มวันนี้เรามีกระเป๋าคาดอกแบบนี้สวยๆเลยนะเนี่ยมีสายปรับความสั้นความยาวให้พอดีกับตัวคุณได้แล้วก็พกพาไปได้ด้วยคือข้างในเนี่ยกระโปรงกระเป๋าเนี่ยเขาจุของได้เยอะมากคุณผู้ชมคุณอาจจะบรรจุนะครับนี่แว่นตาในซองใส่หนังแบบซองหนังแบบนี้คุณก็บรรจุได้เลยหรือรวมไปถึงเนี่ยโทรศัพท์มือถือคุณก็ใส่ได้นะเครื่องใหญ่ๆคุณก็อยู่ในนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไปไหนไปกันมองเห็นที่ไหนก็จะมองเห็นชัดตลอดอ่านอะไรก็ถูกแล้วกดอะไรก็ไม่ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จัดไปให้เพราะเขาคิดมาแล้วว่าต้องไปคู่กับกระเป๋าคาดอกใบนี้อีกหนึ่งใบ
จ้ะ นี่ไงใส่แว่นไปเลย เออ ใช่ ค่ะอยากให้รีบโทรให้ทันกันตอนนี้กับแว่น Perfect Sight ของเรานะคะที่จะได้ไปแว่นสายตายาวปรับค่าสายตาอัตโนมัติกันเลยนะคะ
ครับผม
6ชิ้นด้วยกันแบบโค้ง3แบบเหลี่ยม3ด้วยกันและยังมีซองนะคะที่เป็นซองแว่นแบบนี้แถมไปอีก6ชิ้นกระเป๋าคาดอกอีก1ชิ้นทั้งหมดนี้13ชิ้นพี่ชัยราคาเต็มเท่าไหร่
จากราคาเต็มทั้งหมดนะครับ 9,970 บาทนะแต่วันนี้ฟังดีๆฟังไม่ผิดจ่ายแบงค์พันมีตังทอนเพราะคุณจ่ายเพียงแค่
ว้าว 999 บาทค่ะ
999 บาทครับผมแต่ทั้งหมดได้ไปถึง 13 ชิ้นเลยนะคุ้มๆจุกๆแล้วก็ชัดทุกๆที่ด้วยโทรด่วนตามหมายเลขที่เห็นอยู่บนหน้าจอหรือสแกน
ค่ะ
QR Code ที่มุมจอตอนนี้ได้เลยนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้มาแล้วนะครับมองชัดๆราคาสุดปังมากับ Perfect Sight Super Clear Vision แว่นสายตายาวปรับโฟกัสอัตโนมัติแบบกรอบโค้ง3ชิ้นปกติชิ้นละ 1,290 บาท เราแถมฟรีทันทีกับกรอบเหลี่ยมให้ไปเลยอีก 3 ชิ้น ปกติชิ้นละ 1,290 บาทเช่นกัน แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมโทรเข้ามาทันเป็น 99 สายแรก รับฟรีไปกับซองหนังแถมแบบคละสี คละแบบไปให้สำหรับการใส่แว่นตาให้ไปถึง 6 ชิ้น มูลค่าชิ้นละ 290 บาท และยังไม่พอยังแถมเพิ่มเป็นกระเป๋าคาดอกอีก 1 ใบ แถมแบบคละแบบไปให้ด้วย อีกใบละ 490 บาทครับ ทั้งหมดนี้มูลค่ารวมอยู่ที่ 9,970 บาท แต่วันนี้ฟังไม่ผิดแน่นอน จ่ายจบครบราคาเดียวแบบสุดคุ้ม เพราะจ่ายเพียงแค่ 999 บาท ได้รับไปถึง 13 ชิ้นทั้งหมดนี้เลย เพียงโทรมาหาเราที่ 026669426 หรือ add ไลน์มาที่ @Rabbit shopping หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านก็รอรับของได้เลย และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ